สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้าเล็กก็มีพลูสวยๆนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะพลูต้นนี้นะคะป้าเล็กก็เลี้ยงมาได้ นานพอสมควรแล้วนะคะ จากที่ซื้อมากระถางเล็กๆห้าสิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงน้องได้เจริญเติบโตงอกงามใหญ่โตมโหฬารนะคะ แตกเครือนะคะออกมายืดยาวเนาะ ดูสิคะได้มาสองเครือแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนขยายพันธุ์นะคะ มาขยายพันธุ์พลูปีกนกนะคะ ซึ่งเจ้าพลูปีกนกนี่นะคะเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วเนาะใบสวยนะคะ มีความเป็นสมมาตรนะคะ แล้วก็ใบนูนเนาะ ใบนูนนะคะ เราเอามือลูบสัมผัสเนาะเหมือนเดินอยู่ในถนนลูกรังเลยนะคะขลุกขลักขลุกขลักเขาก็เลยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่าพลูระเบิดนะคะสำหรับพลูปีกนกเนาะถ้าได้ยินบางคนเรียกว่าพลูระเบิดก็คือพลูเดียวกันนะคะ แต่ตัวนี้เขาจะไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างนะถ้าถ้าจะถ้าด่างจะแพงค่ะ ตัวนี้ไม่ด่างก็เลยราคาไม่แพงเนาะนอกจากเขาจะเป็นพลูนะคะ ที่เลี้ยงแล้วก็ เจริญเติบโตรวดเร็ว ดูแลง่ายเจริญเติบโตรวดเร็วแล้วนะคะ เขาก็ยังเป็นพลูที่เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ เป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้นะคะ ดูแลง่ายเนาะวัสดุที่ปลูกนะคะก็ เหมือนเดิมนะคะมะพร้าวสับเนาะ มะพร้าวสับนะคะ แนะนำนะคะเพื่อนๆถ้าปลูกพวกไม้แขวนต่างๆเนาะ หรือว่าไม้ที่ต้องการ มะพร้าวสับเป็นส่วนผสมนะคะ ให้ให้เลือกเบอร์เล็กนะคะมะพร้าวสับเขาก็มีเบอร์นะคะ เพื่อนๆ ถามทางร้านได้นะคะ ให้เราใช้เบอร์เล็กนะคะ ผสมกับขุยมะพร้าวนะคะ แล้วก็ดินนิดหน่อยเนาะในการ ปลูกนะคะ พวกไม้แขวนต่างๆ เพราะว่าไม้แขวนนะเขาจะไม่นิยมใช้ดินล้วนนะคะ ในการปลูก เพราะน้ำหนักมันจะเยอะเกินไปนะคะ เขาก็จะใช้ มะพร้าวสับขุยมะพร้าวค่ะ ส่วนมะพร้าวที่ใหญ่ๆ เขาจะนิยมเอามาลองก้นกระถางกันนะคะ ถ้าส่วนผสมในการปลูกอ่ะป้าเล็กแนะนำนะคะ ให้ ถามเจ้าของอร้านที่ขายเลยนะคะ บอกว่าเอามะพร้าวสับเบอร์เล็กนะคะ เขาก็จะหยิบให้เราทันทีนะคะสำหรับเบอร์เล็กนะคะ ก็จะแพงกว่าเบอร์ใหญ่อยู่นิดหน่อยนะคะ แล้วแต่ร้านแต่ละร้านราคาไม่เท่ากันนะคะ สำหรับพลูปีกนกนะคะ ทางด้านความเชื่อนะคะ คนที่ปลูกพลูปีกนกนะคะ เขาก็มีความเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมนะคะ เสริมฮวงจุ้ยเนาะแล้วก็เสริมสิริมงคลนะคะทำให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ สามารถปลูกในบ้านได้นะคะ เขาก็เป็นไม้ฟอกอากาศเนาะ ไม้ฟอกอากาศก็จะคายก๊าซออกซิเจนนะคะ ก็จะดีสำหรับสุขภาพแล้วก็สีเขียวก็ดีต่อสายตาของเรานะคะ แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราตัดออกมานะคะเขาเขาจะเป็นพลูที่มีรากสั้นนะคะ อ่า พลูรากสั้นค่ะ เขาก็จะไม่ไม่ค่อยนิยมปลูกในน้ำกันนะคะ ก็จะ ใช้มะพร้าวสับปลูกแทนนะคะ เราก็จะตัดเนาะ ตัดเว้นข้อเขาไว้นะคะ เนี่ย เวลาเราปลูกนะคะ ให้เรา ปลูกอย่างนี้เลยนะคะ เอาลงไปอย่างนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็รากของเขาก็จะออกไปหากินเองนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ ตัดแล้วปลูกเลยนะคะ อย่าตัดแล้วทิ้งไว้ อ่า อันนี้คือ คำแนะนำนะคะว่าถ้าเราอยากให้เขา ปลูกแล้วสดใสแบบนี้นะคะ ตัดแล้วปลูกเลยค่ะ อย่าตัดแล้วทิ้งไว้นะคะสำหรับการปลูกพลูนะคะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยค่ะ เรามาดูวัสดุในการปลูกกันนะคะ ขุยมะพร้าวนะคะ ที่แช่น้ำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ แล้วก็ดินนะคะ เห็นไหมคะป้าเล็กจะใช้ดินแค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็จะมี ปุ๋ยละลายช้านะคะ หยิบมือเดียวนะคะ ไม่ได้ใส่เยอะเนาะ เพราะว่าแค่กระถางเดียวนะคะ ก็จะใช้แค่ หนึ่งหยิบมือนะคะ ใส่ลงผสมลงไปเลยค่ะ ก็ผสมดินกับ ขุยมะพร้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ ป้าเล็กก็จะปลูกใส่ กระถางสำหรับแขวนเนาะ รองก้นกระถางนะคะ ก็จะเป็นมะพร้าวสับเนาะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาขุยมะพร้าวกับดินนะคะ ที่เราผสมแล้วใส่ไปเลยค่ะ อ่ะ อย่างนี้นะคะ วางค่ะ ส่วนเกินก็ตัดทิ้งไปค่ะ แล้วก็แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำน้องพลูของเรานะคะ ไปตั้งไว้ในที่ร่มเนาะไม่ต้องรดน้ำแล้วนะคะ เพราะว่าเขาชื้น สัก สามสี่วันนะคะ เราก็มาจับดูถ้าเขาแห้งเราก็เอาน้ำป๊อกกี้มาฉีดฉีดนะคะ เราจะใช้วิธีชำกระถางละใบแบบนี้ก็ได้นะคะ ให้ใช้กระถางไซส์เล็กเนาะ นี่นะคะ อันนี้จะสองใบเนาะ นี่ค่ะ พอเขาโตแล้วนะคะ แตกกิ่งแตกก้านแล้วเราก็ค่อยมาเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ หรือว่าเราจะเอามารวมนะคะ ให้ได้เยอะๆแบบนี้เนาะเนี่ยเอามาใส่เป็นกอแบบนี้ก็ได้นะคะ สองสามต้นนะคะ พอเขาติดแล้วนะคะ ก็เอามาใส่เป็นกระถางใหญ่กระถางเดียวก็ได้นะคะ จะได้สวยๆหนาๆนะคะ หรือจะใช้วิธีตั้งเสาให้เขาเกาะขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะคะ เราก็ได้ทำความรู้จักกับพลูปีกนกของป้าเล็กไปเรียบร้อยแล้วนะคะ และพร้อมกับวิธีการปลูก แบบง่ายๆสำหรับคลิปนี้ป้าเล็กก็ไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดไลค์นะคะ ไลค์ไลค์ไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กริ๊ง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 นะคะ กดติดตามก่อนนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของช่องป้าเล็ก Channel นะคะ แล้วก็มาดูกันว่าคลิปหน้านะคะป้าเล็กจะมีอะไรมาอวดเพื่อนๆอีกเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบาย